นาฬิกา Rolex ที่กันน้ำได้ลึกกว่า Submariner ก็คือ Sea Dweller แต่ยังมีอีกเรือนหนึ่งค่ะ ที่กันน้ำได้ลึกกว่า Sea Dweller ก็คือ Deep Sea ค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามีนาฬิกา Deep Sea จะมาเล่าให้ทุกท่านฟังกันค่ะ สำหรับนาฬิกา Deep Sea นะคะ เป็นนาฬิกาสำหรับนักดำน้ำนะคะ ซึ่งดำน้ำได้ลึกมากๆ เดี๋ยวให้ช่างวิพัฒน์อธิบายเกี่ยวกับนาฬิกาเรือนนี้ให้ฟังกันค่ะ
ครับ ก็ตัวนี้จะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือเรื่องของการกันน้ำได้ค่อนข้างลึกเลยครับ สามพันเก้าร้อย เมตรนะครับ หรือ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย ฟุตนะครับ ด้วยคุณสมบัติที่ตัวเรือนค่อนข้างแข็งแรงหนานะครับ แล้วก็ตัวกระจกนะครับของเขาเนี่ยเป็น sapphire crystal นี่มีความหนาถึง ห้าจุดห้า มิล ซึ่งหนามากๆ อันนี้คือต้องทำให้หนาเพราะว่าจะเน้นเรื่องของการกันน้ำเป็นหลักนะครับ แล้วก็ด้วยตัวเรือนที่เป็นเป็นเม็ดมะยมนะครับ เกลียวล็อกนะครับ ตัวฝาหลังก็จะเป็นแบบตัว ring lock นะครับ ตัวนี้เป็นเกลียวล็อกเหมือนกันนะครับ และก็ยังมี จุดเป็นฮีเลียมวาล์วนะครับ ตัวนี้นะครับ
ยังไม่เท่านั้นตัวสายก็ยังมีความพิเศษด้วยใช่ไหมคะ สายนาฬิกาสำหรับนาฬิกาดำน้ำเนี่ยสายจะมีความพิเศษที่จะสามารถขยายได้
ครับ
เดี๋ยวให้ช่างวิพัฒน์อธิบายให้ฟังความพิเศษของสาย
ครับ ครับผมสายก็คือเวลาอ่ามันจะเป็นเหมือนคนที่ใส่ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะขยับได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆนะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะเหมือนว่าเวลาเราลงน้ำลึกๆเนี่ยร่างกายของเรามันจะมีการขยาย
อืม ค่ะ
หรืออาจจะรู้สึกครับตัวนี้ครับ ก็สามารถที่จะปลดขยับเลื่อนตัวล็อก
อืม
นะครับตรงนี้ถ้าสังเกตจะเป็นฟันปลาข้างในเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็สามารถจะขยับออกมาได้ จะขยับเข้าขยับออกด้วยด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไร
ค่ะ โอ
นะครับแล้วก็เขาก็จะล็อกของเขาได้แบบสนิทและและแข็งแรงด้วยนะครับ
้
ตัวนี้
ค่ะตรงนี้เขาเรียกว่า flip lock นะ
ครับผม
ค่ะ ก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นเจ้าของเนี่ยใช้งานจริงๆ คือจะเห็นว่าแม้จะเป็นนาฬิการุ่นที่จะเรียกว่า limited ก็ไม่ใช่นะเพียงแต่ว่าในท้องตลาดเนี่ยมีน้อยมากๆ
ครับ
เพราะจะต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆรุ่นนี้ ไม่ใช่รุ่นฮิตที่จะเอามาแบบทำกำไรว่าอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าเจ้าของคะใช้งานมาค่อนข้างสมบุกสมบันทีเดียวนะคะเนื่องจากว่าเป็นนาฬิกาแบบในรูปแบบสปอร์ตด้วยเนาะ
ครับ
อาการมาก็มีค่อนข้างจะหลากหลายเลย เดี๋ยวพี่พัฒน์เล่าว่าลูกค้ามานาฬิกาเรือนนี้เข้ามาด้วยอาการอะไรบ้างคะ
ครับ ก็ตัวนี้จริงๆน่าจะเป็นรุ่นแรกๆที่เขาผลิตออกมานะครับ เพราะว่ามันตัว
อ๋อ
caliber เครื่องเนี่ยยังเป็นตัว สามหนึ่งสามห้า อยู่
อ๋อ
นะครับ เพราะว่าซึ่งรุ่นหลังๆที่ผลิตออกมาจะเป็นตัว สามสองสามห้า หมดแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็อายุตัวนี้น่าจะประมาณ สิบ กว่าปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็จากลักษณะการใช้งานก็คือน่าจะใส่ติดข้อมือประจำจน
อืม
<laughs> สายมัน มีอาการที่ว่าข้างในมันสึกหรอแล้วก็ยืดค่อนข้างเยอะแล้วเนี่ยครับตัวนี้
ค่ะ ไม่แปลกที่นาฬิกาเรือนนี้สายจะยืดเพราะว่านาฬิกาหนักมากเนาะ
ใช่ครับตัวเรือนค่อนข้างหนักทีเดียวเลย
พี่นุชลองเทียบกับ iPhone ที่ตัวเองใช้อยู่นะคะ iPhone สิบเอ็ด Pro Max เนี่ยเรือนนี้หนักกว่า iPhone อีกค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นไม่แปลกที่สายนาฬิกามันจะยืดได้ง่ายเนาะ
ครับก็ตัวนี้ก็ลูกค้าก็เอามาให้อ่าบำรุงรักษาตัวเครื่องนะครับล้างเปลี่ยนตัวชุดลานใหม่นะครับแล้วก็ในเรื่องของสายเนี่ยกับตัวเรือนเนี่ยก็จะมีทำการกระชับใหม่ทั้งหมดแล้วก็ขัดทำลบรอยขนแมวกับการใช้งานต่างๆนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เดี๋ยวส่งให้ช่างวิพัฒน์ดูแลต่อนะคะ เราก็คงจะใช้เวลากับนาฬิกาเรือนนี้อีกสักพักหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนี้ฝากทุกท่านติดตามนะคะ เราจะมาดูกันว่าผลงานหลังจากซ่อมเสร็จแล้ว จะสวยและเงาและใหม่ยังไงบ้างนะคะติดตามตอนต่อไปนะคะ
ครับ
หากทุกท่านสนใจจะซ่อมนาฬิกากับ Magnano นะคะ ปรึกษาช่างก่อนได้ที่ Line at Magnano หรือโทร ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ สอง หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ ทีมช่างทุกคนยินดีบริการทุกท่านนะคะ